ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผม อยู่กับผมยุทธพงศ์นะครับวันนี้โอ้เสียงสั่นคอนะครับผมก็เอาว่านะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่ผมจะมาวันนี้นะครับก็จะมากราบขอโทษขออภัยนะครับท่านศักดานะครับอาจารย์ศักดานะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผมได้กระทำผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลนะครับบางอย่างนะครับของท่านนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากครับท่านให้อภัยกับผมแล้วนะครับให้อภัยแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านให้อภัยท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากนะครับ ท่านจิตใจดีมากๆเลยนะครับผมถ้ามีโอกาสสักครั้งนะครับผมอยากจะเอากระเช้านะครับ ไปขอโทษท่านด้วยตัวเองนะครับที่กระทำผิดในครั้งนี้ผมเองก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองนะครับ yutthapong Chanal ผิดพลาดนะครับหลายท่านผมก็หายไปสัก สองสาม วันนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดนะครับผมเองก็ไม่ใช่คนโด่งดังอะไรนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงนะครับพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกไม่ดีนะครับผมก็ได้ นำคลิปออกไปแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความผิดก็ยังติดตัวอยู่นะครับด้วยความสำนึกด้วยความคิดว่าตัวผมเองมีความผิดนะครับต่อท่านแต่ท่านให้อภัยผมแล้วนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะครับผมจะทำงานนะครับ ด้วยความที่ผมทำงานเกี่ยวกับตลาดนะครับบางที เผลอไปนะครับแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ ที่เกิดขึ้นนะครับก็มีท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ หลายๆท่านก็มีการพูดคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เองนะครับพี่ๆน้าๆของผมนะครับหลายๆท่านก็ให้กำลังใจกับผมนะครับบอกยุทธพงศ์นะครับทำงานทางด้านนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ทำงาน อยู่กับโซเชียลนะครับมันไปไวมากนะครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าคลิปที่ผมลงไปนั้นจะ ไปได้ไวมากนะครับก็ต้องกราบขอโทษท่านจริงๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมท่าน น่ารักจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ทำงานต่อนะครับแต่ว่าจะกลับมาทำงานในรูปเดิมนะครับก็คือไปตลาดแล้วก็ไปสวนนะครับไปช่วยพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะครับให้ท่านได้รู้จักตลาดนะครับแล้วก็ให้ท่านได้รู้จักสถานที่เหมือนเดิมนะครับอะไรที่ผิดพลาดไปผมก็ ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะครับแต่ขอเดินหน้าต่อนะครับเพราะว่า ท่านก็ให้อภัยแล้วนะครับก็อย่างที่บอกท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะครับท่านศักดานะครับผมอาจารย์ศักดาศรีนิเวศนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเลยขอโทษท่านจากใจจริงนะครับ ผมจะจบคลิปนี้สั้นๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ยอมรับผิดนะครับตามที่ที่ได้บอกผมยอมรับผิดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะยังไงก็ต้องเดินไปต่อครับขอบคุณท่านที่ให้โอกาสนะครับเด็กตัวเล็กๆอย่างผมนะครับขอบคุณท่านที่ให้โอกาสนะครับ เด็ก ที่เพิ่งหัดเดินบนโลกโซเชียลนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับกราบขอบพระคุณท่านขอโทษ เอฟ ซี ของท่านด้วยนะครับขอโทษ ทุกทุกทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติชมนะครับขออภัยนะครับ yutthapong จะปรับปรุงและแก้ไขนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับขอบคุณครับขอโทษครับ